สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนชมเรื่องถานะฮะ ซ่อมทีวีนะครับ เป็นเนี่ยครับชาร์ปนะครับ อ่าตัวนี้ ไม่รู้เป็นไรนะครับเดี๋ยวต้องต้องแกะดูหลังเครื่องก่อนเพราะตัวนี้ไม่กล้าเสียบปลั๊ก นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ สองหนึ่ง F P T สองสองศูนย์ B นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเสียบปลั๊กได้ไหมนะครับ เปิดฝาออกมานะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้มีการถอดสายลำโพงนะ มันเป็นงานช่างนะครับเพื่อนครับบางทีมันไม่กล้าเสียบปลั๊กนะ มาดูด้านล่างวงจรก่อนนะครับ ครับ ด้านล่างสวยงามนะครับด้านล่างสวยงามอยู่ ทีนี้จะเสียบปลั๊กได้ไหม ก็น่าจะเสียบปลั๊กได้แต่ว่า เมื่อได้แกะออกมาขนาดนี้แล้วต้องดูทันเตอร์ฮอลก่อนนะครับถ้าทันเตอร์ฮอลดีอยู่ก็ค่อยเสียบปลั๊กดูอาการนะครับ งานประเภท ที่เป็นเสียบปลั๊กได้เสียบปลั๊กไม่ได้อะไรพวกนี้ผมก็มีบ่อยๆนะครับประเภทเสียบปลั๊กไม่ได้เนี่ย นะครับ นี่มาดูอาการนะครับเพื่อนครับ หลอดโหลดนะครับหลอดโหลดเสียบไว้นะครับ เอามาดูเสียบปลั๊กนะครับ ขึ้นมาอยู่นะครับ ว่าจะโอ้ นี่นะ นี่เนี่ยเนี่ย มันติดขึ้นมานะครับแต่มันมืดลงไปอ่ะเอาเดี๋ยวถอดปลั๊กโอ้มีแสงขึ้นมาเป็นสกรีนปรับสกรีนไว้เยอะเลยสิแบบเนี้ย นะครับเห็นไหมครับเห็นเส้น retest นะครับนะเนี่ยนะครับนะ เอาเดี๋ยวลองถอดปลั๊กนะครับ นะครับ สกรีนปรับไว้เยอะมากเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะ มีแสงขึ้นมานะแต่มันมืดลงไปมีแสงขึ้นมาปุ๊บมืดลงไปนะครับเห็นเส้น retest สกรีนปรับไว้เยอะนะแบบนี้นะฮะ ครับ กรณีของเครื่องนี้นะฮะ เป็นที่ ไอ ซี นะฮะ one chip เนี่ยครับ เกิดปัญหาขึ้นนะครับ มีการเช็คที่แรกผมคิดว่าเป็น เอ บี แอล เช็คไปเช็คมาไม่ใช่แล้วไฟตอนนี้นะไฟก็ไม่เกินด้วยนะครับตอนนี้นี่ร้อนจัดเลยนะครับ ร้อนจัดเลย เดี๋ยวนี้ร้อนจัดนะดูนะ ไอ ซี ตัวนี้พังไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เออ เย็นเย็นลงด้วยทินเนอร์ <laughs> ทินเนอร์ก็ละไอ้ระเหยไปด้วยความรวดเร็ว นะครับเป็น ไอ ซี ตัวนี้เสียนะ เพื่อนช่างนะครับ ที่ให้ผมสรุปงานให้เดี๋ยวผมสรุปว่าเป็น ไอ ซี ตัวนี้เด้อ อ่าถอดปลั๊กแล้วนะนะครับ ผมไม่มีใส่ให้นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องต่อไปของงานช่างนะ มาดูกันว่าเครื่องนี้เสียหายอย่างไรแบบไหน เป็นงานช่างนั้นเพื่อนนะ ช่างไม่ไหวแล้วผมก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันแต่ดูหน่อยนะครับได้มาแล้ว มาตกใจเลยสายอะไรต่างๆโอ้โหดูดิ อะไรวะเนี่ย ฮันเตอร์ฮอเนาะ อะไรวะเนี่ยสายโอ้โห อือหือ ไปเลย จะไหวไหม เรามาดูนะด้านล่างวงจรสวยงามนะครับ ไฟออกไหมหรือไม่รู้ ทรานซิสเตอร์ฮอไม่เสียนะครับมีการถอดทรานซิสเตอร์ฮออกมา ดูภาคจ่ายไฟทำงานได้ไหมนะครับ ครับมีเสียงจี๊ดๆนะครับ เดี๋ยว วัดดู ซี อี นะครับของ ของตัวนี้นะฮะโดยที่ยังไม่มีทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ฮอดีอยู่นะ ช็อตอยู่นะครับโอห์มต่ำนะครับ สลับสายมิเตอร์นะครับ ปกติจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ โอห์มต่ำนะครับเพราะว่าจะจะเป็นศูนย์โอห์มนะโอห์มต่ำนะถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ก็จะต้องมาดูไดโอดนะฮะ ดี เจ็ดห้าหนึ่ง มีโอกาสเสียได้นะครับแล้วก็ตัว flyback เสียเองนะครับ ในลักษณะนี้นะต้องถอด ถอดเส้นนี้นะฮะหรือว่ายกไดโอดขึ้นก็ได้นะครับ ในกรณีที่ถอดทรานซิสเตอร์ออกไปแล้วเนี่ยนะครับวัดในวงจรมันช็อต ผู้ซ่อมก่อนหน้านี้ก็เลยดำเนินการถอดทรานซิสเตอร์ออกมาแล้วมันไม่ช็อตเนาะแล้วทีนี้พอมาวัดอีกก็ยังช็อตอีกนะครับ อุปกรณ์ที่จะเสียได้นะครับก็หนึ่งครับ flyback นะแล้วต่อมาก็คือไดโอดนะครับ ดี เจ็ดห้าหนึ่ง นี่นะฮะ แต่ผมก็จะเน้นไปที่ flyback นี่แหละครับที่มีปัญหานะ โอ้โหถอดแบบแบบนี้เลยเหรอถอดแบบนี้เลย เอาถอดเนาะเออเอาเอา เออถอดไปเลยเนาะถอดเพื่อจะวัดไดโอดแหละแล้วก็มาวัดตรงนี้กับนี้นะ นะครับแต่มันอยู่ในวงจรวัดยากเลยถอดเลยโอ้ยดูดให้สมบูรณ์หน่อย เพื่อนๆครับทีนี้ผมได้ทำการถอด flyback ออกนะเพื่อนนะแล้วทีนี้ผมก็จะวัดไดโอดนะครับทีนี้มันจะวัดไดโอดได้แล้วนะครับ ไดโอดก็วัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับวัดตรงตัวไดโอดนี้ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับนะ เอาจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเอาขึ้นข้าง ทีนี้ขึ้นแล้วลงนะ ดึงดึดเห็นไหมไดโอดก็ดี ทีนี้เราจะมาวัด flyback นะครับเราจะวัดขานี้นะ นะครับขาที่เป็นตรงขา C นะครับ มาที่ขานี้นะ ขานี้นะครับ แต่ขานี้ไม่ค่อยเป็นผลนะส่วนมากจะช็อตขานี้มานี่เอามาดูว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เป็นขากาวของเขาอะนะครับ นี่กาวของเขาเนาะ ตัวนี้ก็คือขา C ของทรานซิสเตอร์เห็นไหมครับ ดูเข็มมิเตอร์นะ สลับสายมิเตอร์นะครับ นั่นก็หมายความว่า flyback ตัวนี้เสียไปที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนอ่านออกไหม อ่านออกได้ไงนะมึงกลับหัว <laughs> นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็คือ วัดในวงจรนะครับ เห็นเป็นการช็อตระหว่าง ซี อี ที่ทรานซิสเตอร์ Hall นะครับ ก็ถอดทรานซิสเตอร์ Hall ออกนะครับ ในส่วนของทรานซิสเตอร์ Hall ตัวนี้ดีอยู่นะ ทรานซิสเตอร์ Hall ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อ่า มันจะเป็นขึ้นข้างหนึ่ง สลับสายตรงนี้มันก็จะเป็นไม่ขึ้นนะครับ ก็คือเพื่อนช่างก็ดำเนินการไปหาไฟแบกมาใส่นะ แล้วทีนี้มันจะเกิดอาการต่อไปไหม อันนั้นแล้วแต่ แล้วแต่นะจ๊ะ เห็นแล้วนะครับ สรุปว่าเป็นไฟแบกเสียนะจ๊ะ ถ่ายภาพออกมาเพื่อนอาจจะดูยากหน่อย แต่ว่าจอนี้มันมีรอยกระแทกอยู่นะครับ มุมมุมนี้นะ ทำไง นี่แหละนะครับ โอ้นะครับ มันเป็นจอเสียนะครับ จอมันโดนกระแทกมันแตกนะครับ แตกแล้วทีนี้ก็ไปแตกอยู่ที่แถวไอ้ตรงที่เป็นชิปออนฟิล์มเขาอยู่นะ ทีนี้ก็ไม่ได้เลยครับนะตัวนี้นะ มันมีรอยกระแทกแหละ เครื่องมันล้มอะไรพวกนั้นนั่นแหละครับ มาระวังนะครับเพื่อนครับ ใช้ทีวีในลักษณะนี้ ถ้ามันล้มนะลมพัดล้มอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าขาเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะครับถึงเนาะ ระมัดระวังนะครับ ตอนนี้จอแตกนะครับเพื่อนครับ ตัวอย่างงานช่างนะครับเพื่อนๆครับ ได้มาจากโรงของเก่าประเภทแบบนี้นะฮะ ก็เสียเวลานะครับเพื่อนครับ
เอามา
ไปหาใส่มองใส่เบ็ดตึกแหนะครับ
ภาษาเกลือกะละอันนี้นะเข้ามา
<laughs> สนุกกว่านะครับ งานประเภทนี้ปวดหัว
ว้ายชีวิตแล้วก็เรียกกระดอกเจ้าขึ้นก็ขึ้นแต่ว่าลีลาอู้เบื่อดิ
ไปหา วานแห ครับพี่น้องเอ้ย ขักกลัว
อ่า
เออ ไปครับ
ภาษากะโลกะละ
เสียเวลาและละมื้อนี้
อ่า
สวัสดีครับ
หมดเต็ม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 